เคยไหมครับทำงานหนักๆมาทั้งวันครับพอถึงเวลานอนอยากนอนหัวถึงหมอนนะครับแต่นอนเท่าไหร่ก็นอนไม่หลับสักทีครับจริงๆเรื่องของการนอนไม่หลับอะครับมีปัญหาเรื่องของหลายปัจจัยครับที่ส่งผลไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมนะครับการรับประทานอาหารนะครับอิ่มมากไปก็นอนไม่หลับนะครับหรือบางคนมีความเครียดสะสมแบบไม่รู้ตัวครับซึ่งการนอนไม่หลับนะครับส่งผลทำให้เกิดปัญหามากมายครับต่อสุขภาพตามมานะครับวันนี้หมอมีเคล็ดลับดีๆครับเกี่ยวกับเรื่องของการนอนมาฝากครับ หมอจะอธิบายถึงสาเหตุนะครับแล้วก็ปัจจัยที่ส่งผลทำให้เรา นอนไม่หลับนะครับเรื่องแรกนะครับจะเป็นเรื่องของความเครียดสะสมนะครับเวลาเรานอนฮะเราไม่ควรเครียดแล้วแต่บางคนเครียดครับเกิดการหลั่งของฮอร์โมนแห่งความเครียดที่เรียกว่าคอร์ติซอลครับเวลาคอร์ติซอลหลั่งก็ทำให้ร่างกายตื่นตัวแล้วก็นอนไม่หลับครับปัจจัยที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของฮอร์โมนนะฮะเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับฮอร์โมนเพศนะครับเทสโทสเตอโรนในผู้ชายแล้วก็ฮอร์โมนเอสโตรเจนในผู้หญิงที่ลดลงนะครับทำให้บางคนตอนนอนมีอาการร้อนวูบวาบเหงื่อออกกลางคืนนะครับก็ทำให้นอนไม่หลับนะครับปัจจัยที่3จะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับบางทีสิ่งแวดล้อมเสียงดังเกินไปอากาศที่เย็นเกินไปร้อนเกินไปนะครับหรือว่านอนในที่ที่มีแสงสว่างมากเกินไปครับก็ส่งผลทำให้เรานอนไม่หลับนะครับพออายุมากขึ้นนะครับอายุเกิน30ปีขึ้นไปครับระดับฮอร์โมนแห่งการนอนหลับนะครับที่เรียกว่าเมลาโทนินก็จะเริ่มลดต่ำลงเรื่อยๆนะครับยิ่งพออายุ60นะครับเมลาโทนินก็จะเหลือน้อยมากฮอร์โมนตัวนี้ครับช่วยทำให้เรานอนหลับนะครับนอนหลับอย่างมีคุณภาพนะครับ ในคนบางอายุนะครับอายุยังไม่ได้เยอะอายุแบบ20ปลายๆหรือ30ต้นๆนะครับบางคนก็มีปัญหาเรื่องของการนอนแล้วเนื่องจากว่ามีการใช้เครื่องมือสื่อสารนะครับที่มีแสงบลูไลท์หรือกลุ่มพวกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ Wi-Fi นะครับโทรทัศน์นะครับพวกนี้ก็จะรบกวนการหลั่งฮอร์โมนแห่งการนอนหลับที่เรียกว่าเมลาโทนินเหมือนกันครับ การนอนไม่หลับนะครับส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันเรามากมายเลยครับถ้านอนไม่หลับครับตื่นมาตอนเช้าเราก็รู้สึกไม่สดชื่นอ่อนเพลียนะครับปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามตัวการนอนไม่หลับยังส่งผลกับเรื่องของสมาธิความจำการเรียนรู้นะครับการที่เรานอนไม่ดีนะครับส่งผลต่อเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบภูมิคุ้มกันต้านไวรัสนะครับก็ลดลง ส่งผลกระทบกับฮอร์โมนตัวอื่นด้วยครับแล้วก็สุดท้ายยังพบว่าคนนอนไม่ดีครับกระทบกับเรื่องของโรคอ้วนนะครับทำให้อ้วนง่ายระบบเผาผลาญไม่ดีด้วยครับ ไม่สดชื่นเลยไม่อยากจะไปทำงาน ผลกระทบต่อมาก็คือเรื่องของสมาธิความจำแล้วก็การเรียนรู้นะครับบางทีช่วงบ่ายๆครับก็จะมีปัญหาเรื่องของง่วงเหงาหาวนอนด้วยครับ จากการศึกษาวิจัยนะครับทางการแพทย์นะครับ แล้วก็ของนักวิทยาศาสตร์นะครับปัจจุบันนะครับพบว่าจำนวนการนอนที่เหมาะสมที่สุด และลดอัตราการตายนะครับอยู่ที่ประมาณ7ชั่วโมงนะครับแล้วก็พบว่าการที่เรานอนน้อยกว่า6ชั่วโมงครับมีผลกระทบกับเรื่องของภูมิคุ้มกันต้านไวรัสทำให้ภูมิคุ้มกันต้านไวรัสลดลงครับเกือบ 50% นะครับ ยังเพิ่มปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดสมองด้วยครับ คือก่อนนอนเนี่ยครับไม่ควรทานอาหารก่อนเข้านอนเนี่ยประมาณ4ชั่วโมงถ้าเราทานอาหารอิ่มมากเกินไปครับเราก็จะอึดอัดแล้วก็นอนไม่หลับนะครับอันดับที่2ก็คือเราปรับสิ่งแวดล้อมนะครับในห้องนอนนะครับปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมนะครับแล้วเวลาที่นอนนะควรปิดไฟให้มืดสนิทเพื่อกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนแห่งการนอนหลับที่เรียกว่าเมลาโทนินนะครับอันดับที่3นะครับ เครื่องมือสื่อสารที่เราใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของโทรศัพท์มือถือนะครับแท็บเล็ตนะครับหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและแสง blue light ครับจะรบกวนการหลั่งฮอร์โมนแห่งการนอนหลับที่เรียกว่าเมลาโทนินนะครับอื่นๆที่ขอแนะนำเพิ่มเติมก็คือเป็นเรื่องของเครื่องดื่มบางชนิดนะครับที่ดื่มก่อนนอนทำให้เรานอนไม่หลับก็คือกลุ่มที่มีพวกคาเฟอีนนะครับพวกชากาแฟนะครับนอกจากนั้นก็คือเป็นพวกของแอลกอฮอล์ถ้าดื่มแอลกอฮอล์มากไปครับบางคนหลับได้แต่ว่าคุณภาพการนอนจะไม่ดีครับ ฮอร์โมนแห่งการนอนหลับนะครับ เป็น sleeping hormone นะครับ ฮอร์โมนตัวนี้ครับจะหลั่งตอนกลางคืนนะครับหลั่งจากต่อมต่อมหนึ่งที่เรียกว่าต่อม pineal gland นะครับต่อม pineal gland เนี่ยจะทำงานสัมพันธ์กับเรื่องของแสงสว่างนะครับ ถ้าอยู่ในที่มืดสนิทนะครับเมลาโทนินนะฮะก็จะหลั่งออกมาค่อนข้างดี พออายุ 30 ปีนะครับระดับเมลาโทนินนะครับในร่างกายก็จะเริ่มลดลงนะครับพอถึงอายุ 60 ปีนะครับก็จะเหลือน้อยครับประมาณ 10-20% ซึ่งระดับเมลาโทนินที่ลดลงครับส่งผลทำให้นอนหลับยากนะครับแล้วก็คุณภาพการนอนไม่ดีครับ Prolonged release melatonin นะครับหรือเมลาโทนินออกฤทธิ์เนิ่นนะครับก็คือเป็นเมลาโทนินนะครับที่เลียนแบบธรรมชาตินะครับเป็นลักษณะก็คือเวลารับประทานเข้าไปครับก็จะค่อยๆปลดปล่อยเข้าสู่ร่างกายอย่างช้าๆนะครับแล้วก็ออกฤทธิ์เนิ่นครับคือ 6-8 ชั่วโมงครับผม ข้อดีของ Prolonged Release Melatonin นะครับก็ช่วยปรับวงจรการนอนนะครับให้นอนหลับพักผ่อนอย่างธรรมชาตินะครับตื่นมารู้สึกสดชื่นนะครับแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นด้วยครับ เคล็ดลับในการเลือกซื้อเมลาโทนินนะครับอยากให้เลือกซื้อเมลาโทนินนะครับที่เป็นเรียกว่า prolonged release melatonin ก็คือเมลาโทนินที่ออกฤทธิ์เนิ่น นะครับแล้วก็ให้ดูด้วยว่า มีใบจดแจ้งนะครับจากองค์การอาหารและยาด้วยหรือเปล่านะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเวลาไปเลือกซื้อนะครับไม่ควรเลือกซื้อออนไลน์ให้ปรึกษาเภสัชกรครับก่อนเลือกซื้อครับ คนที่มีปัญหาการนอนหลับนะครับแล้วก็ อยากจะปรึกษานะครับแนะนำนะครับให้ปรึกษาเภสัชกรนะครับที่อยู่ร้านขายยาใกล้บ้านนะครับหรือถ้าต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ circadiansleep.online ครับ สิ่งที่อยากจะฝากนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับดูแลเรื่องของการนอนให้ดีนะครับเพราะว่าการนอนที่ดีนะครับส่งผลที่ดีต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับระบบเผาผลาญระบบฮอร์โมนนะครับแล้วก็ ทำให้คุณภาพชีวิตของเราครับดีขึ้นนะครับการนอนหลับไม่ใช่เป็นเพียงการนอนหลับตาอย่างเดียวนะครับการที่เรานอนหลับมีคุณภาพนะครับก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นด้วยครับ